บททดสอบ Sassy Fight ในวันนี้นะครับที่จะพิสูจน์การเสริมสร้างความมั่นใจด้วยการแต่งหน้าให้เพื่อนใน Sassy Makeover
สิ่งหนึ่งที่ฝ่ายหนึ่งจะต้องทำกับคู่ของตัวเองคือต้องแต่งหน้าและให้อีกฝ่ายหนึ่งมั่นใจ
แต่ไม่ใช่แค่ความมั่นใจในตัวของตัวเองต้อง inspire คนอื่นด้วยอ่ะซึ่งผลงานแอบชัดนะคะว่าใครมั่นใจ ใครไม่มั่นใจ คู่แรกเลยคือมาม่าญี่ปุ่นและมาม่าแจ๊สคือ outstanding จริงๆ
อือหือ
คือทั้งการสื่อสารการแต่งหน้าการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ the best เลยส่วนมาม่ามิเนและมาม่าไอนี่ก็ perfect
ออกมารวมๆแล้วสวยทั้งคู่แต่ที่น่าเป็นห่วงและไม่รอดนะคะ
สวย มาม่านวลเนี่ยไม่น่าจะมีเทคนิคของการแต่งหน้าเพราะว่าปาดอายแชโดว์เนี่ยเลยขอบตาเลยเลยตาไปเลยอะ
อ่าเลยบล็อกตาไปแล้วอันนี้ก็คือไม่กล้าออกจากบ้านนะ
และ ไม่แต่มีแกล้งมั่นใจตอน present
มาม่าเกียวเนี่ยรอดเพราะว่ามั่นใจมากเพื่อนจะแต่งยังไงก็ตามฉันภูมิใจในการแต่งของเพื่อน สองอันนี้ drop ไปแล้วไร้การสื่อสาร
ใช่
เอาใจช่วยนะแต่พอเห็นจากผลงานมันชัดเจนเลยการสื่อสารคู่นี้เหมือนจะ cheer up แต่เชียร์กันยังไงก็ไม่รู้ว่ามันแบบ มันมีอะไรซ่อนเร้นอยู่อ่ะจับคู่กันแล้วพากันลงเหวค่ะ
ผล bottom three ค่อนข้างออกมาชัดเจนแล้วว่ามาม่าคนไหนนะครับที่จะเป็น bottom three งั้นผมขอเชิญมาดามทั้งสองท่านนะครับไปที่ Sassy Room เพื่อประกาศ bottom three ของวันนี้ครับ วันนี้เราได้เห็นมาม่าในมุมที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นตัวของตัวเอง และก็เวอร์ชันที่เพื่อนช่วยสร้างสรรค์ให้ครับ
โจทย์ของเราวันนี้คือ Sassy Makeover เราต้อง make ยังไง ให้คู่ของเรามั่นใจบางคู่แต่งสวยเลยออกไปอย่างเฉิดฉายตามงานที่จะไปได้หมด แต่บางคู่ กลับทำให้อีกฝ่าย ดูไม่มั่นใจไม่กล้าออกจากบ้านก็มี
บางคู่เนี่ยสื่อสารกันได้ดีมากเลยอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแต่งหน้าเก่งอีกคนหนึ่งก็แต่งหน้าไม่เก่งก็จะมีการสื่อสารอธิบายช่วยเหลือกันแต่บางคู่ก็สื่อสารกันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือไม่ก็ไม่มีการสื่อสารกันเลย
Makeup เนี่ยมัน like a magic ก็คือเราต้องร่ายมนต์ทำให้อีกคนนึงเนี่ยสวยโดดเด่น มีความสุขไปด้วย แล้วก็บ่งบอกถึง character ของบุคคลนั้นๆ
เชิญมาดามฮันน่าครับประกาศรายชื่อของมาม่าที่เป็น bottom three คนแรกครับ
บอกเลยว่าถึงเวลาหนักใจอีกแล้ว
แม่รู้ละ แม่ได้คะแนนน้อยมาก ยอมรับความจริง
เอ้ย เป็นอย่างนี้อีกแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกวีคเลย ไม่ชอบอารมณ์แบบนี้เลย จริงๆ อืม
แล้วมาม่า ที่เป็น bottom คนแรกก็คือ มาม่าโบค่ะ
ก็เครียดนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่พร้อมที่จะออกอะค่ะ
เราอาจจะมีการสื่อสารกันที่ไม่ดีพอ แล้วก็มันจนทำให้มาม่าเกิดความรน ความไม่มั่นใจและไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี มันเป็นการยึดติดอะไรเดิมๆ ซึ่งเรายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยตกเป็น bottom three ค่ะ
ครั้งนี้เป็นการเข้า Eliminate ครั้งที่สองใช่ไหมมันก็ต้องไฟท์ให้เต็มที่อะค่ะ
มาม่าที่เป็น bottom three คนที่สอง คือ มาม่าแม่น้องค่ะ
แม่ก็ไม่รู้นะแม่เดาใจมาดามทั้งสามท่านไม่ได้อะตรงไหนที่เขาเห็นเขาเอามาตัดสินให้แม่เข้าห้อง ดำแม่ก็ไม่รู้อะ
คือจะสังเกตตลอดเลยว่ามาม่าแม่น้องจะแบบ คอยสื่อสารกับแม่โบ คือการสื่อสารมันเหมือนแบบเหมือนกำกับเขาบางทีรู้สึกว่ามันจะ aggressive ไป กลายเป็นว่าพอ aggressive ปุ๊บเนี่ยมาม่าแม่โบก็เริ่มลน เริ่มแบบไปไม่ถูกแล้ว พังทั้งคู่เลย
ตอนแรกบอกตัวเองว่าชิวๆละสนุกสนุกครั้งที่สองจะอยู่หรือไป แม่ไม่รู้
ก็ไม่ได้แปลกใจแต่อีกคนนึงอ่ะก็รอลุ้นระหว่างเกียวกับนวลว่าจะเป็นใคร
สำหรับ bottom three คนที่สามหรือคนสุดท้ายนะคะ ได้แก่ มามานวลค่ะ
ตายแล้วแบบว่าเราผลงานไม่เป็นที่ถูกตาต้องใจของกรรมการ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงความสวยงามเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าดวงตาสองข้างเท่ากันไหมมันมีความเลอะเทอะไหมมีความเนียบไหมเพราะว่าความมั่นใจให้เพื่อนเราเนี่ยออกไปไปงานไปถ่ายภาพหรือว่าไปพบปะผู้คนอันนี้ก็สำคัญอันนี้พูดถึงเรื่องคะแนนการแต่งหน้าล้วนๆเลยนะคะ
ยอมรับว่าแต่งหน้าเลอะนะคะแล้วก็อาจจะดูสเปะสปะไปนิดนึงค่ะเพราะว่าแม่หนวลแต่งหน้าไม่เป็นเลย
คิดว่ามาม่านวลจะต้องได้กลับมาแน่ๆเอาใจช่วยค่ะสู้ๆนะ
Bottom three ทั้งสามคนคุณจะต้องไปรอคำตัดสินครั้งสุดท้ายจากมาดามที่ห้องคัดเลือกครับส่วนมาม่าอีกแปดคนที่เหลือคุณได้ผ่านบทพิสูจน์การเป็นเซ็กซี่มาม่าในวันนี้ยินดีด้วยครับ
สุดท้ายอ่ะมันก็ต้องวนมาที่เราแหละจะเป็นใครก็ตามในวันนี้ทุกคนมีหน้าที่ต้องเป็น fighter ต้องสู้นะคะ
ไปสิแม่ยังไฟอยู่ เพราะแม่อยากอยู่ต่อ